มันขึ้นเองตามธรรมชาติ หมอหูว่าภูมิภาคอื่นเรียกว่าผักอะไรนะครับ
มะลิวัลย์
มะลิวันอ๋อไม่ละ นี่ต้นนี้ใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าด้ามมีดหลายเท่านะครับผม ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับตัดบน แล้วก็ตัดล่างใครยังมีแฟนเดิมซ้อแฟนดำชนบทนะครับรับรองไม่อดตาย
ลงดำแล้ว
ยังมาหาลุงดำให้วะ
ลาบลาบเสื้อ
ลุงดำมันลาบด้วยวะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมช่องมีซะป๊ะครับ วันนี้จะพาเข้าไปหาอาหารในป่าซึ่ง อยู่หลังบ้านเดินประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ไปดูกันว่าภายในหนึ่งนาทีเขาจะได้อาหารอย่างมาพ่องนะครับผมไปไปดูกันครับ วันนี้มากับลุงดำนะครับคุณผู้ชม เดินออกจากบ้านมาแค่นิดเดียวนะครับอันนี้เป็นป่าหลังบ้านนะครับผมเป็นภูเขาที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ อันนี้จุดนี้เราเคยมาสร้างอันนี้ไว้เนาะ อ่า ตอนหน้าฮ้อนเนี่ยเราสามารถมานั่งสมาธิในจุดนี้ได้นะครับแต่ว่าดูครับผม ในช่วงหน้าฝนนี่โอ้โหบุกขึ้นเต็มเลยครับ นี่ต้นบุกทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ที่ที่ลุงดำยืนอยู่ห่างก็ท่วมหัวเลยครับ อันนี้เป็นดอยหลังบ้านนะครับคุณผู้ชม จากหน้าแล้งที่มันเห็นแต่ภูเขานะครับใบไม้นี่หล่นร่วงหมดเลยแต่พอหน้าฝนเห็นเป็นนะเหมือนป่าดงดิบเลยนะครับ ต้นบุกนี่ใหญ่ขนาดไปท่วมหัวเลยครับ ต้นบุกเพียบเลยครับผม เถาวัลย์กับโอ้โหพันเลี้ยวรถโคตรเขียว เข้ายากนะครับพิษกับหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่โล่งโอ้โหดูต้นบุกนะ โอ้โหมันใหญ่ขนาดไหนครับดูนี่ ใหญ่กว่าแขนนะครับ นี่ป่าบุกทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมเดินอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าลุงดำแกจะไปหาอาหารอะไรอย่างนะครับ อันนี้อนาคอนดานะครับ เหมือนเหมือนงูใหญ่ก็มันเป็นเถาวัลย์ที่ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบนิ้วถึงสิบสองนิ้วนะครับเป็นเถาวัลย์ที่ใหญ่มาก เดินออกอุ้ยตกใจหมดเดินออกจากบ้านมาแค่ หนึ่งนาทีนะครับเจอป่าดงดิบละ <laughs> โอ้โหเป็นชีวิตที่ สุดยอดแล้วครับหลายคนอาจโหยหาชีวิตแบบนี้แล้วก็อิจฉานะครับผม ผมก็เพิ่งกลับมาอยู่ ชนบทได้เพียงประมาณห้าหกปีเองครับ เพราะโหยหาชีวิตแบบนี้แหละ ดูลุงดำจะพาไปหาอย่างไปดู ถ้าลองเงี่ยหูฟังดีๆเนี่ยบางทีก็จะได้ยินเสียงรถในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมันจะมีถนนตัดผ่านในหมู่บ้านเนาะ ได้ยินเสียงรถอยู่เหมือนกัน ดูฟังเสียงนกครับ อันเนี้ยกะ ทำทางมาอยู่อ่ะ นะครับระยะทางเดินที่ผ่านมาเนี่ย ต้นบุกเพียบเลยครับต้นน้อยต้นใหญ่ นี่นะครับ นี่ก็บุก โอ้เป็นร้อยครับคุณผู้ชม ดูบนป่ามันครับบุกทั้งนั้นครับ โอ้เยอะแยะมากมาย โอ้บนดอยบนแหมเยอะครับ แต่ละต้นนี่สูงท่วมหัวนะครับผม อาหารนี่หาได้ทั่วไปนะครับในชนบท เดินออกมาจาก ตัวบ้านบ้านดินนั่นแหละครับที่คุณผู้ชมเห็นทุกครั้งเนี่ยเดินมาจากบ้านดินแค่หนึ่งนาทีก็เจอป่าแล้วครับ
นิ้วเลย
ต้นห้องยังก็ ต้นห้องยัง
พักผ่อนหมู
ภาษาภาษาเหนือนะครับคุณผู้ชมต้นห้องว่าผักห้วนหมูนะครับ ภาษาล้านนานี่นะแต่ผมว่าภาคกลางต้นห้องว่าอย่าง ตัวเนี้ยกะอ๋อนี่เหรอ นี่นะครับ อันนี้อย่าใบมันอย่าเนี่ย นี่นะครับใบมันเป็นลักษณะเองนะครับคุณผู้ชมก็จะกินยอดกับดอกมันนะครับแต่ว่า เอามารอบนี้มันยังไม่มีดอกเลยครับ
รอมันดอกเลยก้า
ฮะ
รอมันดอกเลยก้า
ตามใจกะ ลุงดำว่าถ้าเอายอดมันไปก็เสียดายเพราะว่าจะรอให้มันดอกก่อนก็รอกินดอกมันนะครับ ถ้าเอาไปก็กินได้นะแต่ว่า เราจะพลาดโอกาสที่จะได้กินดอกมันเนาะ โหถ้าท่านเหมือนเหมือนเหวเหมือนถ้ำเลยครับ เนี่ยต้นมันอยู่นี่นะครับ
เออนะ
อ๋อนั่นกะ คุณผู้ชมดูเถาของมันครับเครือมันใหญ่ขนาดเลย ประมาณข้อขาได้นะครับ นี่อันนี้เครือน้อยมัน เครือใหญ่มันอยู่ที่ลุงดำปุ่นนะครับ
เก่าหุ่น
เนี่ยครับ แล้วก็เก้ามันหรือว่าต้นมันจะอยู่จุดนี้นะครับ ต้นมันจะอยู่จุดเดียวแล้วก็ที่นี่เถามันก็จะแพร่ไปทั่วเลยนะครับผม จุดนี้อยู่หลังบ้านเองนะครับ เดินแค่หนึ่งนาทีครับ
นี่บนดอกเสื้อ
แต่ว่ามันยังไม่ดอกเราไม่สามารถจะเอาไปทำกินได้เนาะ
พักเสี่ยวอีกว่า
ลุงดำบอกว่าเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ครับ ผักหัวหมูมันบดดอกเตื้อเราจะไปเปลี่ยนชนิดผักชนิดใหม่นะครับผมเดี๋ยวเดินลัดลงไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวจะเป็นผักชนิดใดนั้นไปติดตามชมกันเลยนะครับ โอ้ดูต้นบุกครับ เพียบเลย <laughs> โอ้ ใหญ่กว่าแขนนะครับ ดู เจอเป้าหมายแล้วครับผมเมื่อผ่านจากอย่างหนึ่งเราก็จะมาได้อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็คือผักแซวนะครับคุณผู้ชม หมอหูว่าภูมิภาคอื่นเรียกว่าผักอะไรนะครับ
มะลิวัน
มะลิวันอ๋อไม่ละ ตอนนั้นมีคุณผู้ชมเคยมาคอมเมนต์ไว้นะครับตอนปีที่แล้วที่เราไปเก็บ ที่แม่น้ำเนาะคุณผู้ชมภาคกลางบอกว่าเพิ่นฮ้องว่าผักมะลิวันนะครับหรือว่าภาคเหนือฮ้องว่าผักแซวนะครับซึ่งเราเอาไปแกงใส่ ปลาแห้งนะครับแกงเหมือนผักหวานก็ได้นะครับคุณผู้ชมอร่อยอยู่ ใส่ปลาแห้งใส่มะเขือเทศอย่างนี้นะ อันนี้คือลักษณะใบมันนะครับ จริงมันจะคล้ายผักหวานเหมือนกันเนาะแต่ว่า อันนี้มันจะออกขมนะครับขมนิดๆขมหวานเนาะ รสชาติใครถ้าใครชอบขมขมพอดีพอดีนะอร่อยมากเลยนะครับผม ลุงดำบอกว่าจุดนี้นี่มาเก็บหลายครั้งแล้วนะครับ มันก็แปลกเหมือนกันนะครับทุกครั้งผักเสี้ยวนี่มันจะออกบริเวณลำห้วยลำธารเนาะแต่อันนี้นี่มันออกอยู่หลังหมู่บ้านซึ่งมันเป็น ต้นฮ้องว่ามันเป็นคล้ายๆเป็นหินนะครับเนาะเป็นป่าเป็นเขาที่ว่าเป็นภูเขาหินปูนนะครับซึ่ง บ่อยครั้งที่เราจะมาเจออย่างอี้นะครับคุณผู้ชม แต่อันนี้กินกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผักเสี้ยว นี่ยอดมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับโอ้ยเพียบเลย แต่ก่อนตอนผมไปอยู่ชลบุรีนะครับ อยู่พวกนี้มันมามีเนาะโอ้ ก็ถึงแกงผักเสี้ยวเนี่ยมันถึงขยักกันนะครับอยู่เวลาเราอยู่ต่างบ้านต่างต่างเมืองเนี่ยนะครับเนาะ เวลาเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับคุณผู้ชมเวลานึกถึงอาหารตามชนบทอย่างเงี้ยโอ้โหมันทำให้คิดถึงบ้านนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นเครือเป็นเถาเลยนะครับดีจิ้มพอเนาะ อันนี้ยอดมันนะครับ มันจะใกล้เคียงผักหวานนะครับแต่ว่ามันจะออกขมนิดๆครับ ซึ่งความขมนี่แหละมันทำให้มันอร่อยแล้วก็เป็นเสน่ห์ของมันเนาะ แล้วก็ ในรสขมเนี่ยมันจะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนชนบทที่ส่วนมากที่มันกินอาหาร ตามธรรมชาติอย่างเงี้ยโรคภัยไข้เจ็บมันก็บ่ค่อยมีเท่าใดนะครับ อือหือสุดยอดครับ มีอยู่ยุงอ่ะ โอ้โห ยุงเป็นร้อยครับ ดีที่เราฉีดโอ้ยยุงลาย อือหือ เป็นพันครับผม เนี่ยนะครับเถามันจะเลื้อยตามดินนะคุณผู้ชม ต้นมันจะอยู่ในดินนะครับแล้วก็ทีนี้ เถาเครือของมันเนี่ยมันจะขึ้นนะครับขึ้นมันจะพันพันขึ้นไปกับต้นหญ้าเอ้ยต้นไม้ต้นกระถินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะไปชูยอดอยู่ด้านบนนะครับ เราจะเอายอดด้านล่างนะครับเพราะบางทีหมาเอ้ยคนเอ้ยผ่านมามาฉี่มาเยี่ยวใส่มันก็ นี่เป็นเทคนิคนะครับผมเปิ้นจะเอาเก็บผักเปิ้นจะเอายอดสูงๆนะครับ ยอดต่ำๆมันอาจจะโดนฉี่หมาก็ได้นะครับ แกงใส่ปลาแห้งเนาะ เน็ตขนาด ฮะ นี่นะครับมะลิวัน จื่อจัดเหมาะมะลิวันวะ อาหารหลังบ้านครับผม หลายคนอาจสงสัยนะครับว่า อ่าผักพวกนี้เนี่ยมันใครมาปลูกไว้นะครับความจริงแล้ว เราไม่ได้ปลูกนะครับมันเป็นผักป่าธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ทำก้างทำค้างอย่างขึ้นมันสักอย่างเนาะ มันก็ขึ้นตามต้นไม้ที่มันขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ มันจะมีวลีของเจ้าชนบทนะครับบอกว่า อ่าปลูกก็ไม่ได้ปลูกนะครับก้างก็ไม่ได้แปลงเนาะ มาถึงก็มาเก็บไปกินได้เลยสบายๆครับ มันเป็นความเรียบง่ายของวิถีชนบทอย่างหนึ่ง แค่อยู่ตรงนี้เอาสายตามองมองไปก็เห็นของกินหลายอย่างแล้วครับยอดกระถินเอ้ยบุกเอ้ยผักแซวเอ้ยนะครับหันก็มันพันขึ้นต้นไม้นะครับคุณผู้ชม แม่นหมดอันนี้ผักแซวหมดเลยนะครับเนี่ย มะลิวันมะลิวัน เพียบเลยครับ อ่าเพื่อหลายคนจะสงสัยนะครับว่าด้านในบุกมันเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้คือต้นมันนะครับเนี่ยครับ อันนี้ต้นนี้ใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าด้ามมีดหลายเท่านะครับผม ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เวลาเราจะแกงนะครับคุณผู้ชม เราก็ตัดนี่เนาะตัดบน แล้วก็ตัดล่าง เสร็จเรียบร้อยเอาไปตั้งไว้เพื่อล้างยางมันออกนะครับ เราไปเผาก่อน เผาเรียบร้อยแล้วถึงจะเอาไปแกงนะครับผมโอ้มันหวานสุดยอดเลยครับ
เออคนกับแกดีไปเลยเดี๋ยวโคตรนะ
ลุงดาวว่าบางคนเพิ่งแกงสดไปเลยบะแต่ถ้าคนบ่เคยกินแบบว่าอยากมั่นใจเอาไปเผาก่อนก็ได้ครับ เผาเพื่อให้มันลดความคันเนาะจริงมันก็บ่คันนะครับบ่เคยหั่นไปกินบุกละคันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือทางเดินที่เรามานะครับอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่า เรามากันทางไหน ถ้าบ่เออละเหยลอยชายกับนาทีเดียวก็ถึงแล้วครับจุดเนี้ย เพราะมันบ่ถึงร้อยเมตรเนาะ นี่ผมจะพาคุณผู้ชมเดินเล่นไปเรื่อยๆดึงเวลาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะไปโผล่ที่หลังบ้านเรานะครับ เนาะมีก็แปะบุ๊กทั้งนั้นนะครับพอแล้ว เพียบเลย เยอะแยะมากมาย โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่บ้านดินก่อนนะครับคุณผู้ชม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าช่วงนี้คลิปทำไมสั้นจังเนี่ยเนาะ ช่วงนี้ติดงานนะครับ ติดงานแล้วทีนี้มันมีเวลาไปทำคลิปในป่าลึกๆเนาะก็เลยสั้นๆหน่อยมาทักทายกันนะครับผมเดี๋ยวรับรองว่าถ้าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูแบบยาวๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ ขอกลับไปที่บ้านก่อน ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จุดที่เห็นหลังคาขาวๆฮะนะครับ ก็คือบ้านดินของเขานะครับ และป่าที่เราไปหาอาหารก็คือ นี่นะครับ <laughs> หลังบ้านนี่นะครับ เป็นไงบรรยากาศบ้านมีซะป๊ะสุดยอดเหรอ น่าอยู่ครับ ติดป่าติดดอยเลย เสียงนกนี่เพียบเลยครับ ฟังเสียงนกอ่ะ เออมาห้องสักคำ <laughs> ไปโอเคครับผม เดี๋ยวเดินลงไปที่บ้านดินนะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว บ้านดินของเรา จุดที่ผมทำงานนะครับผม นี่ไง อันนี้เอานี่มาห้อยนะครับบนห้องว่า ดอกกล้วยไม้นะครับผม อันนี้แคทริยาป่าครับออกดอกแล้วนี่ แคทริยานี่มันเป็นดอกดอกกล้วยไม้หรือว่าภาคเหนือบนท้องดอกเอื้องน่ะมันมีเสน่ห์ก็คือมันมีกลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชมเป็นกล้วยไม้ที่มีกลิ่นครับผม ไปเดี๋ยวไปดูผักเสี้ยวกันก่อน
เทียบเลย
มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ไง
แต่มาลากถึงลาก
ผักเสี้ยวของเราฮะ
เอามานักก็จะกินนัก
<laughs> หนึ่งมื้อครับสบายสบายครับก็โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ ง่ายมากๆเลย ลุงดำบอกไปเอาเสียมดีไปเอาหน่อไม้แหมวะ <laughs> ดีเฮาอย่าไปดูลุงดำนะครับเอาหน่อไม้แหมนะครับคุณผู้ชม มันง่ายอย่างนี้นี่เองชีวิตชนบท ลุงนี้กลับมาอยู่บ้านนานแล้วนี่เหรอ <laughs> ลุงดำบอกผักเสี้ยวยังปอนะครับผม เดี๋ยวปาไปหาหน่อไม้แหมครับหลังบ้านนะครับดูว่าไกลแค่ไหนครับ นี่นะครับคุณผู้ชมจุดที่เรามาหาหน่อไม้นะครับผม แล้วก็แพนกล้องกลับไปหานะครับ บ้านอยู่ตรงหลังคาสีขาวๆนะครับผมฮันละ <laughs> ไปเดี๋ยวไปหาหน่อไม้กันครับ สบายสบาย อันนี้คือ สบู่เลือดนะครับที่ผมเอามาปลูกไว้ สบู่เลือดนี่เป็นว่านยาเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องสมุนไพรกับเกี่ยวกับแม่ยิงนะครับ เกี่ยวกับระบบเลือดของแม่ยิงเนาะ ไปหาลุงดำไป
โอ้ตอนแตะเนี่ยครบครับถึงนะ
มีเหรอ
โอ้ตอนแตะวัวนะ
โอ้ตัวแตกก็มีครับคุณผู้ชม <laughs> อร่อยเลย
ปล่อยมันออกเลย
ปล่อยมันออกนักๆอ่ะ นี่นะครับลุงดำกำลังเข้าไปเอาหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆเนาะ เขาเย่ได้เห็นมันแพ้นักๆฮะ ตัวแตะน่ะ
มาเนี่ย ในตูดอ่ะเนี่ย
เออ
เนี่ย
กูเติมมันจะมีลูกเนี่ย
ผิวมันเหลื่อมไหมฮะ
อันสีดำๆนั่นลำเลย
มันดำลำ
ตัวแตะก็มีนะครับอันนี้ไม่ใช่บุ๊กนะครับคุณผู้ชม มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
มันบอกมีน้ำ
อันผิวมันจะมันนะครับเลื่อมๆกำเวลากำดูนะมันจะเลื่อนๆนะครับแต่ถ้าบุ๊กนี่ผิวมันจะเหมือนคางคกนะครับเนี่ย มันก็มันจะเป็นแยบๆนี่นะครับ
เนี่ยนอนที่ครับ
อันนี้อร่อยนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นถ้าเป็นต้นสีดำนี่อร่อยมากครับ วันนั้นแมนหมดแล้วนะเนาะ นี่ครับหน่อไม้อีกแล้วโอ้ยของกินเยอะจังเลย สามสี่หางครับเท่าที่เห็นนี่ เออ หนึ่งนะครับ สบายสบายละสองเมนูแล้วนะครับ ความจริงถ้าอยากเอาจริงๆก็ได้หลายเมนูอะโต๊ะแตะก็มีนะครับเนี่ยเป็นห้องโต๊ะแตะแต่ว่าหมอหัวภาคอื่นเป็นห้องอย่างนะครับ บุกก็กินได้นะครับโต๊ะแตะก็กินได้ หน่อไม้ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ผักแซวก็ได้แล้วนะครับ ตรงดำมัน ถ้าเราเจอหัวบนดินนะเราสามารถคุยเนี่ยฮะก็มันจะมีหน่อในดินนะครับมันจะหวานมากๆคุณผู้ชม หน่อในดินนี่จะหวานมากมันอ่อนครับ ได้แล้วสามหางนะครับ แล้วก็ต่อไป คิดว่าในจอคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่ามันมีหน่อที่หางมันยาวขึ้นมาเนี่ยสองหางนะครับผม นี่นะครับ ผู้ชำนาญการพิเศษทางด้านหน่อไม้ครับ กินจะว่าเป็นเก้าแล้ว <laughs> สบายมากเลย เนี่ยไผ่ยังไผ่ยังมีแฟนด้วยชอบแฟนดับชนบทนะครับรับรองไม่อดตาย <laughs> ยังมาหาลุงดำให้วะ
อาหารโรงแรมนี้ ลาบลาบเด้อ
ลุงดำมาแลบด้วยวะ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเมนูหน่อไม้ของเรา ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีครับผม ทั้งการเดินไปและกลับ ไปกลับไปบ้านครับหมอว่าคลิปนี้จะจะได้ตอนทำอาหารให้ดูหรือไม่นะครับเพราะว่า มันติดธุระหลายอย่างนะครับเนาะแต่ว่าเราได้วัตถุดิบมาแล้ว เดี๋ยวอนาคตจะให้ลุงดำทำเมนูอะไรอย่างให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาหน่อไม้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อว่ามันจะมีหน่อไม้หรือไม่ครับผม ไป ไปดูลุงดำใกล้ๆดีกว่า เนี่ย กำลังออกแหมเนาะประสบการณ์ครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้คุณผู้ชม ถ้าสมมุติ ต้นไผ่ต้นไหนที่มันมีหน่อไม้นะครับคือสังเกตใบครับ เราจะเดินเข้าไปพอ ต้นไผ่ทุกๆก่อในป่าคงจะบ่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น คือใจประสบการณ์นะครับว่า ต้นต้นไผ่ต้นไหนที่มันจะมีหน่อนะครับใบมันจะเขียวครับผม ใบมันจะเขียวแบบสดๆนะครับ แตกต่างจากต้นที่มันจะบ่มีหน่อนะครับคือต้นอื่นอาจจะใบอาจจะแห้งๆก้านๆนะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่ใบเขียวสดอย่างนี้หันก็ คือสันนิษฐานได้เลยว่ามันจะมีหน่อไม้นะครับผม นี่ประสบการณ์จากคนชนบทนะครับ
ฮะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
น่าอันนี้เป็นหน่อตาครับ
คือมันใหญ่ที่ก็
เดี๋ยวแหวกให้ดู ถ้าเจออย่างนี้ครับขุดดูในดินเลยครับในดินก็มีฮะที่ลุงดำก็มีฮะก็ เนี่ยครับมันจะมีหน่อไม้อยู่นะครับผม สุดยอดเลยครับ
เห็นมันยาว
อืม
สั่นออกไป
ลุงดำบอกว่าอันนี้มันยังสั้นอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ให้มันยาวกว่านี้ก็มาเอานะครับผมเพราะมันอยู่หลังบ้านนี่ไม่ได้หาเรื่องมาไม้แย่งนะครับ ไล่หางกะ
เมียคุณแล้วมั้งมีแล้วมั้ง
อ๋อ นะครับ เพียบเลยโหนั่นเป็นหู้ยังน่ะ
หันแล้วมั้ง ลูกตุน
ตุนมากินครับคุณผู้ชมลุงดำบอกว่าเอาไว้สักประมาณสี่วันนะครับมันจะยาวขึ้นมาแหมหน่อยแล้วก็ทำให้กินอร่อยกว่านี้นะครับตอนนี้มันสั้นเกินไป มันจะมีอย่างกินครับเดี๋ยวแหมสี่วันเราจะกลับมาดูกันครับ ดูดอยหลังบ้านครับผมนกฮ้องเพียบเลยเส้นทางเดินของลิงจะอยู่หลังบ้านผมนี่นะครับเวลาหน้าแล้งเนี่ย หลังจากที่ในป่ามามีอาหารเนี่ยครับ ลิงมันจะเดินผ่านดอยเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางเดินของมันแล้วก็ไปขออาหารในหมู่บ้านครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะมามาแล้วเพราะว่าอาหารในป่ามันเยอะแยะมากมายแล้วเนาะ ดอกไม้ก็สวยดีฮันก็ ดอกไม้ป่า สวยแบบดอกไม้ป่าฮันก็ บ่ต้องมีอย่างแต่งเติมบ่ต้องอยู่ในอ่าแจกันหรือว่ากระถางก็สวยได้ครับ เหมือนคนชนบทเนี่ยครับ มันมีจริตเสแสร้งมันมีการหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมอะไรอย่างเนี้ย ก็มีคุณค่าในตัวเองครับผม นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบมาอยู่ในชนบทนะครับผม นี่อย่าแพนให้เนาะหลังบ้านเนาะอันนี้คือดอยนะครับ แล้วจุดนี้เป็นบ้านดิน แล้วลองมองไปไกลๆครับดูทิวทัศน์ไปไกลๆเนอะ หามันจะมีภูเขามีต้นไม้โอ้ยสวยงามแล้วก็ ช่วงเนี้ยดอกหางนกยุงกำลังออกดอกนะครับ ดูครับ เพียบเลยครับผมดอกสวยงามขนาด แต่งแต้มทำให้ ทิวทัศน์เนี่ยสวยงามนะครับ สีเขียวของต้นไม้สลับกับสีแดงของดอกหางนกยุงเนาะแล้วไกลๆก็จะเป็นสีเทาทะมึนของภูเขาซึ่งเป็นภูเขาที่ลูกใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชม พอ เลยสูงขึ้นไปก็จะมีสีฟ้าของท้องฟ้าแล้วก็สีขาวของก้อนเมฆนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะก้อนเมฆค่อนข้างที่จะสีเทาๆเนาะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเมฆฝนนะครับผม ได้มาอีกหนึ่งเมนูนะครับ นั่นก็คือ หน่อไม้ป่าของเฮานั่นเองนะครับผม หากินแบบง่ายๆตามวิถีชนบทนะครับ หาอยู่หากินกับป่าธรรมชาติ โดยพึ่งพาตนเองให้เยอะที่สุด พึ่งพาเงินให้น้อยที่สุดนะครับ อ่ากลับมาแล้ว นี่ผักเสี้ยว แล้วก็ มีหน่อไม้ที่ลุงดำครับ นี่นะครับ ครับผมนี่แหละครับคุณผู้ชมวิธีน่ารักน่ารักในชนบทนะครับผม ก็บางทีบางครั้งอาหารต่างๆเขาก็แทบไม่ต้องได้ซื้อนะครับ ไปหาเอาวัตถุดิบในป่าแล้วก็อาศัยฝีมือแล้วก็ความรู้ในการประกอบ อาหารจากวัตถุดิบในป่าโดยปลอดภัยนะครับผม ก็คงจากนี้ไปพอเข้าหน้าฝนเนี่ยคงจะมีเมนูทำอาหารจากวัตถุดิบในป่านี่อีกหลายคลิปนะครับ เพราะว่าลุงดำแกก็มีความรู้ตรงนี้เยอะเนาะถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็โอ้โหได้กันหลายเมนูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะมีคลิปทำอาหารออกมาอีกหลายๆคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับเหมือนเดิมแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามแล้วพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเย็นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ